ครับ มาต่อกับคลิปสองนะครับ หลังจากที่ได้รื้อไล่ดูสายไฟ ไล่ทั้งหมดแล้วนะครับ อ่าแล้วมาไล่มาถึงหน้าปัดนะครับ สายไฟไม่ได้ช็อตลงกาวนะครับ สรุป หน้าปัดตัวนี้มันเสียนะครับรวน นี่ครับเดี๋ยวจะเสียบ เสียบตัวนี้ให้ดูนะครับ เสียบสวิตช์ไฟเบรกนะครับไฟเบรกมือเสียบเข้าไปแล้ว เวลาดึงนะครับ เวลาเราดึงต้องเปิดสวิตช์ไฟก่อนนะ ดึง อ่า อืม เนี่ยนะครับ เนี่ย เวลาดึงเนี่ยครับดูนะดึงเวลาดึงเนี่ย ดึงนี่ติด ลงดับดึงติด ลงดับ นะครับ ดึงติดลงดับนะครับสรุปแล้ว สายไฟไม่ได้ช็อตลงกาวนะครับ เราไล่มาทั้งหมดแล้วไล่มา ไล่มารื้อมา ยาวมานะครับ มันก็จะมีกล่อง ฟอร์ดนี่จะมีกล่องคอน control body นะครับอยู่ตรงนี้ กล่องหนึ่งแต่มันก็ไม่เข้านะครับมันก็ขึ้นมาหน้าปัด ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมานี่นะครับ นี่ครับ นะครับใช้ได้นะครับ สรุปแล้วต้อง เปลี่ยนหน้าปัดนะครับหรือไม่ต้องส่งซ่อมดูครับถ้าถ้าซ่อมได้ครับ ครับ มาบอกกันครับสวัสดีครับ